ความเดิมจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เราได้เดินทางข้ามสะพานปีนัง E สามสิบหก มุ่งหน้าเข้าสู่ George Town Penang เป็นที่เรียบร้อย อี พี นี้เราจะพาทุกคนเข้าไปเที่ยวในปีนังกันครับ ไปลุยกันเลย
ว้าว เฮ้ย เมืองเขาขี่รถสนุกดีแฮะ แรกผมคิดว่ารถจะเยอะ หรือเรายังไม่ถึงจุดที่รถมันเยอะ นี่ครับ ช่องสำหรับมอเตอร์ไซค์ ว้าว เออ ถนนเขาแบบมัน เป็นเนิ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 นเนาะ เหมือนเราอยู่บนเขาเลยแฮะ หรือเราอยู่บนเขาแล้วอะ เป็นเขาเหรอ อุ้ยพี่ยอด ไฟแดงวะเนี่ย ไม่มี ไปแอะ โอ้รถเยอะจัง ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนคนนำครับ ติดสามกล่องมาม่วนไม่ได้ พี่ยอดกล่องเดียวม่วนเพลินเลย นี่ให้พี่คิด นำร่องครับ เพราะผมไม่ได้เปิด จี พี เอส นะ ทริปนี้เขาพาไปไหนเราก็จะไปตามเขานะครับ เราจะไม่เปิด จี พี เอส พอเข้ามาข้างใน คน ยากเลยนะ เออ วัดชัยมงคล ไทยแลนด์อ่ะไทยแลนด์อ่ะ
เห็นไหมวัดไทยกับวัดพม่า ประตูตรงกันเลยเห็นไหม เหมือนที่พี่พูดไหม
จะฉี่ฉี่ก่อนได้ปะ
โอเค ที่นี่คือประเทศไทยนะครับ
ใช่ครับ
ลง
อ่ะ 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 นี่นะครับ ขับไม่รอเลย มุดได้ไปคนเดียวเลย
เอา มุดได้ไปคนเดียวเลย
ทิ้งสองคันข้างหลังเลย
ด้วยความเพลิน
พี่พวกผมมีกล่อง
ลืมลืม
และนี่ยืนกระพริบตาอยู่ข้างหลังอ่ะ พี่ยอดไปไหนวะไม่เป็นไรอยู่ข้ามมาแล้ว
พอเห็นว่าพอเห็นมาไม่ทันหลบซ้ายรอแล้ว
นี่ครับ พี่เขาไม่ได้ติดมาครับ โอ้โห เกือบเกม นี่นะครับ นำมา ขาย
มาสามบ้าน
คนละบ้าน
คนละบ้าน นานมาเที่ยวก็ต้องแวะ
เข้าเข้าที่นี่ใช่ไหมได้ได้ได้ มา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 เข้าแฟนนะอ้วนแฟนมา ถือไว้ถือไว้ ถือไว้ถือไว้ อ่ะอีมานี้เดี๋ยวผมตามให้
เอาให้ถูกนะ
ให้ถูกนะ
เอาให้ถูกนะ
เปิด
มาไกลเลย
แป๊บนึงนะหลวงพ่อผมขอชัวร์ ถวายพระ
นั่นแหละใช่หลวงพ่อบอก
จะรอดไหมเนี่ย
นะโมตัสสะก่อน
อ่ะเดี๋ยวผมนำไป อ่ะไป นะครับนะโมตัสสะภะคะวะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ
ไม่ถูก ไม่ถูกด้วย
อ่า
ไม่ถูกแล้ว
จริงเหรอ
ไม่ได้แล้ว
อ๋อนั่นก็ต้อง นั่นต้อง
ไหว้ป้ากฐินป้า
โอ้
น้ำฝน
ก็คนละบทแล้วท่าน
จริงเหรอ มีใครนำให้ผมหน่อยไหมฮะ
เดี๋ยวหลวงพ่อนำให้
ได้ครับ
อิมานิ
อิมานิ
มายังพันเต
มายังพันเต
วัสสิกะ
วัสสิกะ
สาธิกานิ
สาธิกานิ
ปฏิปานิ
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 ปัตถิปานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกษุสังฆสะ
โอโนชยามะ
เอาโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
วัสสิกะ
วัสสิกะ
สาธกานิ
สาธกานิ
ปฏิปานิ
ปฏิปานิ
สัปปริวารานิ
สัปปาริวารานิ
ปฏิกันหาตุ
ปฏิการหาตุ
กัมหากัง
กัมหากัง
ทีกรตัง
ตีครตัง
ทีตายะ
ขีตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สาธุ
สาธุ
ไม่ต้องแปล
สา
เอา
กำลังษา
พ่อ ทีหนึ่งมาหาหลวงพ่อทีหนึ่งผมก็ดีใจแล้ว
โอเค
ตรวจน้
โอเคอธิษฐานอะดีอย่าเพิ่งตรวจก่อน
อธิษฐานอธิษฐานก่อน
อาจารย์
เอาไว้ป้าจำนำบรรษาแล้วก็เอาวันที่ส่งเลยก็ว่าไป
อธิษฐานโอเค
สุขภาพแข็งแรงมีอะไรว่าไป
ดงคนรวย แต่ทำไมเราขี่ม้าไม่เห็นตำรวจเลย ไม่มีอ่ะ เออไม่มีตำรวจเลยอ่ะ เลยบ้านเลยบ้านเลยบ้าน โอเค นี่นะครับ คนพานำครับไม่หลงก็เลย
ไม่หลงก็เลย เอาหาวิธีเอากุญแจก่อน
นี่เปล่าเขาซ่อนไว้ในนี้เปล่า เดี๋ยวพี่คิดใจเย็น
อ๋อไม่ได้อยู่นี่อ่ะ
นี่นะครับตอนนี้ เรากำลังจะปล้นบ้านนี้ครับ
มันมีกล่องแล้วเนี่ย
ดูสภาพ
นี่วันนั้นบอกนี่
ผมคิดที่พี่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
กุญแจ
อ่า
อ๋อนี่กุญแจ
เดี๋ยวไหมอ่ะ
เป็นรหัสเหรอ
มีรหัส
รหัสอะไร
อ๋อใส่รหัสเอา
ต้องไงก่อนมันเล็กไงมันไม่
พี่คิดครับงัดบ้านได้แล้วครับดูดูท่างัดดูดูงัดงัด
เปิดไงวะพี่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะอ๋อมันหมุนยัง
หมุนแล้วเนี่ย
โอเค
อ่านี่นะครับ
อ๋ออันนี้มันเป็น มันหลุดแล้วนี่
นี่ครับสองคนนี้งัดบ้านอยู่นะครับตอนนี้
ล้อไม่เลื่อนเลย
ไอ้ ได้เข้าอ่ะเฮ้ยเข้าได้แต่คนรถเข้าไม่ได้ตอนเนี้ย
เปิดไงล่ะพี่เนี่ย นี่นี่มีเปล่า
มี
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันจะเลื่อนนะ เลื่อนได้ไหมไม่พี่
ต้องเปิด
มีอะไรป่ะ เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นอันนั้นรายจ่าย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยหรือว่าต้องเปิดในบ้านวะ หรือต้องกุญแจปะ
มันต้องได้เพราะว่าเขาเขารถเข้าได้
เป็น
รีโมทใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้คือเข้าไงก่อน
เดี๋ยวมันมีมันมีอีกดอกนึงเห็นไหม
งัดด่านแรกได้แล้วครับ
มาหาไอ้กล่องดำนี่ก่อน
กล่องด
ำ
กล่องดำ
นี่ป่ะ
ไอ้เชี่ยกล่องดำกล่องดำนี่กล่องดำกล่องดำลายกล่องดำลายกล่องด
ำกล่องดำ
สุดยอด แล้วก็ใส่รหัส
สองสองสี่
สุดยอดระบบบ้านเขา
เฮ้
นั่นน่ะมันเจ๊งไปตัวนึงอ่ะ
สองสองสี่
สี่ป่ะ
อ้าวสรุป
จบเหี้ย
จบ
งัดได้เลย
เข้าบ้าน
นี่
เป็นแล้วใช่ไหม
โอ้ยนี่นะครับ โคตรจะวุ่นวายอ่ะ
ถ้ามากับบูมสองคนก็พังอ่ะ
ขยับหน่อยเดี๋ยวปิดตู้ก่อนเลื่อนได้อีก
ได้ได้
เอ้ย
กูเหงื่อแตกเลยไอ้เหี้ยเหมือนกูมา
เปิดออก
สไลด์สไลด์ปิดก่อน
ทำไมอะพี่
พอพอพอ
ไม่ได้พี่
อ๋อมันปิดเลยใช่ไหม
ไม่ได้สอง step
เดี๋ยวอันนี้ก่อน
อ๋อมันมันติด
ไอ้เหี้ยเหมือน รหัสลับดาวินชีเลย
นี่ครับ พาเข้าไปชม บ้านพักของเราที่มาเลเซีย ในคืนแรก นี่อันนี้ห้องอะไรพี่คิด
ห้องเป็นคู่สองห้องเป็นเดี่ยวพี่ยอดอยู่ห้องสุดท้าย
นี่โหดูการสไตล์
ลงได้เลยไหม
เลือกเลยห้องไหน
จัดห้องของเขานะครับ
นี่ air condition กูเปิดหมดอะกูบอกเลยกูจ่ายตังค์แล้ว
นี่ โอ้โห
เปิดแอร์เลยแล้วกันห้องนี้ก็ได้เรา
เปิดแอร์หมด
นี่ครับ
เออก็ไม่ได้มาชาร์จค่าแอร์ค่าไฟ
แม่ สามห้อง อันนี้อันนี้ห้องพี่ยอดใช่ไหม
อืม
เปิดไงพี่ยอด อ๋อนี่ไง ไฟ นี่นะครับ อ่า
อ่ะมีเตียงคู่เหรอ
อ่า
auto gate ไง
ส่วนนี้ไว้ทำครัว
แต่เขาไม่
อะไรนะ
ไม่ทำ
นี่
กลับไปเลย
เฮ้ยเขามีน้ำแข็ง
ส่วนนี้ นี่นะครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้ อันนี้น่าจะออกไปข้างหน้า นี่ไง ใช่
ห้องน้ำมีสองห้องเหรอ
ส่วนอันนี้ อันนี้ อันนี้ไปไหนเนี่ย อ๋อ ห้องน้ำ โอเค
สวยนะ
ไม่มีที่รีดเสื้อด้วยบูม
อ้าวมีที่ซักเสื้อรีดเสื้อด้วยตัวอ้า
ฮะ นี่นะครับ อันนั้นคืออะไร
ห้องน้
ห้องน้ำ ห้องน้ำมีสองห้อง
พี่บอกมันก่อน
โอเค โอ้โห ดู สุดยอดครับ โคตรอลังการเลย ที่นี่ชื่ออะไรอ่ะพี่
เดี๋ยวนะชื่อมันอ่ะสเตย์ซอง
อ๋อ สเตย์ซองซองอันนั้นนะ
อ่าอ่าที่เกาะ
อ่า นี่นะครับ สเตย์ซองซองนะครับ ใครเป็นคนหา ใครเป็นคนหา ใครเป็นคนกดค้นหา พี่ยอด นี่นะครับ บุคคลท่านนี้นะครับ เป็นคนที่หาสถานที่แห่งนี้ให้กับพวกเราได้ซุกหัวนอนในทริปนี้นะครับ แล้วดูดิ บรรยากาศ โอเค ไปเก็บของกันก่อน โอ้ย ฟินจัด แม่
เอาเก็บดี
อี พี ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนออกไปเที่ยวชมปีนังกันนะครับ อี พี นี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไป